คุณเคยได้ยินเรื่องราวของปีศาจในคราบมนุษย์หรือไม่ เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณฟังนี้ มันจะทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกหลายคืน คดีฆาตกรใจเหี้ยม มันเริ่มต้นในคืนที่ฝนตกหนัก สายฟ้าฟาดผ่าลงมาอย่างบ้าคลั่ง เหมือนการประโคมความตายที่กำลังจะมาเยือน เหยื่อรายแรกคือหญิงสาววัย ยี่สิบ ต้นๆ พบศพของเธอในตรอกเปลี่ยว สภาพศพถูกทารุณอย่างเกินจะบรรยาย ราวกับคนร้ายไม่ใช่คน แต่เป็นสัตว์ร้ายที่กระหายเลือด ตำรวจพบรอยเท้าประหลาด รอยเท้าที่ไม่ได้เป็นของคนธรรมดา มันใหญ่และลึกราวกับสัตว์ร้ายเดินสองขา เหยื่อรายต่อๆมาก็มีลักษณะคล้ายกัน ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ทิ้งร่องรอยที่บ่งบอกถึงความวิปริตในจิตใจของฆาตกร ทุกครั้งที่เกิดเหตุ ฆาตกรจะทิ้งกระดาษโน้ตเล็กๆ ไว้ข้างศพ เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่าความยุติธรรมที่ข้ามอบให้ มันบ้าคลั่ง มันเชื่อว่าสิ่งที่มันทำคือความถูกต้อง แต่มันลืมไปว่ามันกำลังปลิดชีวิตคนอย่างเลือดเย็น เราวิเคราะห์ลายมือ พบว่ามันมีความรู้ด้านภาษาศาสตร์สูง แต่จิตใจกลับดำมืดราวกับนรกภูมิ คุณเชื่อหรือไม่ว่าบางครั้งปีศาจไม่ได้อยู่ในนรก แต่เดินปะปนอยู่กับเราในโลกมนุษย์ คดีนี้ปิดลงได้เพราะพยานเห็นชายร่างสูงใหญ่ สวมเสื้อคลุมสีดำ เดินออกจากที่เกิดเหตุ เขาคือศาสตราจารย์ด้านปรัชญาผู้มีชื่อเสียง นั่นคือปีศาจในคราบนักปราชญ์แต่ความจริงก็คือไม่มีใครรู้แรงจูงใจที่แท้จริง สิ่งที่มันทำมันคือความยุติธรรม หรือแค่ความสนุก และที่สำคัญกว่านั้น คุณคิดว่ามันจบลงแล้วจริง ๆ หรือ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น